เยอะมาก ดีใจสุดๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่าน สวัสดีค่ะ มื้อนี้เลิกงานเนาะค่ะ ทุกคนต้อกับแวะมาอันหาเก็บผักป่าเนาะค่ะ เลิกงานกับลูกชายค่ะ เลิกงานแล้วก็เลยแบบว่า เออ แถบนี้สนามหญ้าหลายเนาะค่ะต้อขับรถผ่านต้อเห็นผักกาดสนิมเต็มเลยค่ะมื้อนี้สิพาทุกคนไปหาเก็บผักกาดตรงสนามหญ้ากันนะคะ มื้อนี้ค่ะเก็บผักป่ากันค่ะทุกคน วันนี้ต้อก็กำลังเลิกงานเนาะค่ะ เลิกงานก็เลยแบบว่า ขับรถมาเจอดงผักกาดสนิมค่ะทุกคน ดงผักกาดสนิมเต็มเลยค่ะพี่น้อง ไปค่ะไปเก็บนำกันกับต้อค่ะ ดูนี่ค่ะ ต้อพาเบิ้งค่ะ ใช่เลย ใช่หมดเลยค่ะทุกคน บรรยากาศสวยๆงามๆมื้อนี้อากาศดีค่ะ เจอดงผักกาดนะคะ ทุกคน มาเก็บมวลๆน้ำต้อนะคะ แมนเบิดเลยค่ะพุ่นแถบนี้แมนเบิดเลยค่ะทุกคนค่ะ ว่าแม่นว่าสิหาง่ายๆเนาะค่ะว่าแม่นหาง่ายๆ แต่บังเอิญโชคดีเนาะค่ะ ก็เลยเจอเนาะค่ะ มาเก็บด้วยกันค่ะ ต้อกะบ่ได้เบิ่งค่ะทุกคนค่ะ ดูนี่ค่ะ เยอะมาก เบิ่งค่ะ เต็มเป็นดงเลยจ้า เป็นดงเลยจ้าทุกคน นี่ค่ะ อ่อนๆ โชคดีมากเลยค่ะ ไอ้โชคดีที่แบบว่าโชคดีหยังตี ส่วนลูกชายว่า แวะหน่อยสิลูก เราแวะไปดูผักกัน ตัวบ่คิดดอกค่ะว่าตรงนี้สิมี ขับรถผ่านค่ะ มองเห็นเต็มเลยแหม ดูจ้ะกำลังเป็นยอดอ่อนๆพี่น้องเอ้ยไม่เสียงไก่ขันเราเก็บผักป่ากันค่ะทุกคน เพิ่นว่าลางคนเพิ่นก็ว่าเอาไปคั่นส้มก็แซ่บดีค่ะเพิ่นว่า ดงผักกาดสนิมค่ะทุกคน หลายค่ะพี่น้อง เต็มไปไปเบิดเลยค่ะ เต็มไปเบิดเลยผู้น่ะเต็มไปเบิดเลยจ้า ค่ะ แถบนี้แม่นเบิดเลยจ้า มีแต่มีแต่ป่าผักกาดเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ตรงแถบนี้นะคะ ป่าผักกาดล้วนๆเลยค่ะ โชคดีมากค่ะที่ต้อมาเจอนะคะ มาเก็บนำกันนะคะ เบิ่งค่ะ แบบ อือหือกำลังพอกินเลยค่ะ ทุกคนดูนี่ เบิ่งค่ะ อ่าเพิ่นก็สิบ่ยอด เพิ่นก็สิแบบว่าบ่อวบมากกว่านี้แล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นที่ที่ป่าหญ้าเก่าเพิ่นเนาะค่ะป่าหญ้าเก่าเพิ่นก็นี่ค่ะเบิ่งค่ะ ดูนี่ค่ะ ทุกคนค่ะเบิ่งนะจ้ะงามงามพอแซ่บๆดีล่ะค่ะ เอาจะไปเอาแกงอ่อมหรือว่าเอาไปนึ่งหรือเอาไปลวกกินกับป่นก็ได้เนาะค่ะ อร่อยค่ะ มันจะออกช่วงถ้าถ้าดอกว่าทันได้บานนะคะ เขาก็สิออกรสชาติหวานๆคือผักอ่ากาดกวางตุ้งเฮานี่แหละค่ะทุกคนก็สิรสชาติแบบนั้นแหละค่ะ แต่ว่าถ้าออกดอกเป็นสีเหลืองแล้วถ้ามันออกดอกมันสิออกเป็นขมๆเนาะค่ะแต่ว่าถ้าคนชอบขม ถ้าคนชอบขมก็กินได้เนาะค่ะมันสิขมอำลำบ่ขมปิดลีดเด้อค่ะ ขมอำลำแซ่บค่ะ นี่ค่ะ ลูกชายต้อกะสิถ่าอยู่ในรถเนาะจ้ะ มันสิอยู่ติดถนนจังซี่เนาะค่ะ อยู่ติดถนน กะรถแล่นไปแล่นมาเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเลิกงานเนาะค่ะ ตรงนี้ เต็มเลยค่ะทุกคน มีแต่ผักกาดสนิมทั้งนั้นเลยค่ะ เต็มไปเบิดเลยเดินเนี่ย ที่เห็นดำๆนะคะ ที่เห็นดำๆเป็นกระจุกกระจุกกระจุกแถบนั่นนะคะ มีแต่มีแต่ผักทั้งนั้นเลยค่ะ ทุกคนจ๋าดูสิค่ะ ต้องให้เบิ่งค่ะ บังเอิญโชคดีมากเบิ่งเนี่ยค่ะ เต็มเลย มาค่ะ เก็บกันต่อเนาะจ้า นี่ละค่ะเพิ่นเอิ้นผักกวางตุ้งป่าหรือว่าผักกาดสนิม นะคะ กวางตุ้งป่า ต่อจะต้องมาเก็บนี่อีกนะคะ เพราะว่าถ้าต่อเด็ดจังซี่แล้วมันสิมันสิแตกแหนงแตกออกมาอีกเนาะจ้ะ ถ้าเพิ่นบ่ไถเนาะปีนี้เนาะ ถ้าเพิ่นบ่ไถต่อก็สิมาเก็บอยู่นี่ล่ะเจอแล้วเจอดงแล้ว เจอดงผักแล้วค่ะ กินผักป่าไปก่อน ผักเจ้าของปลูกบ่ทันได้เกิดนะคะ ต้องต้องเด็ดเอา ถ้าบ่เด็ดเอาเดี๋ยวมันเกิดดอกยาวมันสิขมเนาะค่ะ เยอะมาก ดีใจสุดๆเลยค่ะ มาค่ะ มากินข้าวค่ะ เก็บผักมาแล้วเราก็ได้ข้าวมาแล้ว ได้อาหารมาแล้วค่ะทุกคนดูนี่ค่ะดูนี่ จะให้ทุกคนดูค่ะ ป่นใหญ่แล้วค่ะ แล้วก็ลวกผักเนาะค่ะ แล้วก็กระเทียมป่าแล้วก็ระบาระเบ้อนะคะ กินข้าวนำกันกับต้อจ้าแบบนี้ค่ะ ได้ได้อาหาร <laughs> ต่อมากับต่อกลับมาต่อมาป่นกินเนาะค่ะแล้วก็มาลวกผักเนาะค่ะ ผักอ่ากวางตุ้งป่าเนาะค่ะ ผักกวางตุ้งป่าก็คือผักกาดสนิมนั่นแหละค่ะทุกคน ก็สิกินข้าวเนาะค่ะมานี่จ้า ได้กระเทียมป่ากระเทียมป่าตะพูนก็ยังยังอยู่เนาะค่ะพี่น้องต่อก็บ่ทันได้เอาใส่ช่องฟิตต่อเอาไว้แต่กินกับป่นกับแจ่วเนาะค่ะ ผักกาด ป่าเนาะค่ะ ไปพ้อดง ต้อสิเล่าให้ฟังค่ะว่าเป็นหยังต้อคือไปพ้อ มื้อนี้ต้ออั่น บ่มีแนวลงให้ทุกคนเบิ่งเนาะจ้ะต้อก็เลยว่า เลิกงาน เลิกงานเราเลยชวนลูกชายว่า เราขี่รถเลี้ยวไปซอยนี่แหน่เถาะว่า เพราะว่าแม่สิเดี๋ยวหาเบิ่งผักว่ามันสิมีผักให้แม่ ผักป่าให้แม่เก็บบ่คุยกับลูกชายเนาะจ้ะ ว่าสิมีผักป่าให้แม่เก็บบ่ เพราะว่ามื้อวันเสาร์แม่ตะเวนขับหามันก็บ่มีเนาะค่ะแถวต้อมบ่ค่อยมีผักเนาะจ้ะ ขับไปประมาณกลางซอยค่ะทุกคนค่ะ เจอผักเป็นดงเป็นป่าเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ มาถึงบ้านมาป่น ป่นแล้วก็ลวกผักเลยอร่อยแซ่บขนาดเลยค่ะพี่น้อง อร่อยสุดๆ ก็เลยมาป่นคนน้ำจังหลัง กินกับลวกผักแล้วก็ผักกระเทียมป่าด้วย อันนี้ก็คือระบาระเบิดเนาะค่ะตัวล้างน้ำเพิ่นก็เลยแตก มันจะออกเปรี้ยวๆนะคะ ทุกคน เบิ่งค่ะเอามาลวกแล้วอ่อนอ้วนรั่ว อร่อยมากๆ มันหลายครั้งนะคะพี่น้อง มันเต็มเดินอ่า ต่อเบ้าต่อนะคะเต็มเดินสนามหญ้าเต็มไปหมดเลยค่ะ ซึ่งต่อบ่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยค่ะตั้งแต่อยู่สวีเดนมาบ่เคยเห็นแบบว่า ผักกวางตุ้งป่าเนี่ยที่เต็มไปหมดขนาดนี้เนาะค่ะเพราะว่าปีกายเพิ่นเพิ่นปลูกหญ้าเนาะค่ะ <laughs> เพิ่นปลูกหญ้าซะแล้วก็ มันก็สิมานำหญ้าเนาะค่ะปีนี้เพิ่นบ่ได้ไถปลูกเนาะค่ะมันก็เลยขึ้นมาเต็มเลยค่ะ หลายคักหลายแน่ค่ะพี่น้อง ก็สิได้ไปเก็บอีกอยู่เนาะค่ะ ต่อเก็บบ่ทันได้ใกล้สิเบิดอยู่ค่ะหลายค่ะเต็ม ย่านมันออกดอกก่อนต้องรีบไปเก็บอีกเนาะค่ะต้องรีบไปเก็บมากินอีกเนาะ เดี๋ยวตอนนี้พาทุกคนไปเก็บอีกมวนๆเสียงเด็ดดังเปาะๆน้ำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ต่อขอกินข้าวก่อนเนาะจ้า กินข้าวแซ่บๆก่อนเนาะจ้า